สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ เจอกันอีกแล้ว กับคลิป ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยภาคอีสานครับผมพี่น้อง มา วันที่4ครับผม เธอจะขามือบางนั้นเป็นยังไง ครับดักหายพี่น้อง เอาแล้ว มือที่4กับดักเสียครับผม ต้องไปเมืองหลังอื่น เฮ้ยที่เป็นแบบนี้ หลังนี้อยู่ ถือลักกับดักครับพี่น้อง นี่แต่อยู่ครบบ่เนาะบาน กับดักมาเพิ่มอยู่ ไอ้เหี้ย คือกล้า ต้องไปถามเจ้าของป่าอ้อยแล้วครับ บ่ได้แบบนี้ อย่าว่าหายอีกเด้อ เป็นหมู่กันครับผมนี่นะครับเจ้าของป่าอ้อย นอกจากเจ้าของเขาแล้ว จะมีผู้ใดนอเข้ามา มื้อเช้าคือบ่ได้ถอดไปหลังถือ หลังหนึ่งไหม หลังที่มันถือแล้วมันบ่ตายไหมครับ อย่าว่าหายอีกเด้อ ยังอยู่ครับผม อันนี้ที่เด็ด ต้องเฮ็ดดีๆ เขามากินอยู่เด้ครับนี่ สร้างว่าแต่เนาะอันนี้กลับเสียพี่น้อง หมู่นี้ยังอยู่แสดงว่าเขาไม่ได้เข้ามาทางใน อันนี้เราถือมือเศร้านี่ ผมว่าตรงนี้หาอีกแท้ เดี๋ยวขอย่างเช็คมึงก่อน จมกับดักครับหลังนี้ หายอีกครับผม พี่น้อง หายหลังที่สองครับ ครับหายหลังที่สอง ถือลักครับผม หายไปแล้วสอง ต้องไปคุยกับเจ้าของป่าอ้อยก่อน น่าสิหัวของผมนะ หลังนี้ถอดออกอยู่นี่ หลังที่สามหาย หายหลังที่สาม สามหลังนะครับ โดนแล้วผมอ่ะ โดนแล้วพี่น้อง หลังนี้บ่หายครับอยู่คือเก่าอยู่ เฮ้ยบ่แมนหาย หลังนี้ก็หายครับ หลังที่สี่ หายสี่หลังแล้ว หลังถือไปเศร้านี่ก็หายหลังที่ห้าครับ ห้าหลัง ตรงห่วงมันนี่หายหมดแท้ ห้าหลังแล้วครับครับเกียร์ ครับหลังนี้อยู่ โอ้เสียจังสี่เนาะ ก็เฮ็ดแบบนี้เนาะ ทำไมถึงทำแบบนี้ห้าหลัง มันน้อยๆเลยพี่น้อง เงิน100เลยครับหาหลัง หลังนี้อยู่ หลังนั้นอยู่ สรุปหายหาครับ มือที่สี่กับดักหายหาหลัง กับเหลือพอ10หลังเลยพี่น้องมื้อนี้ ว่าหายไปหลาย คือกล้าลวงคองูดังเหีย แต่ของป่าอ้อยกับหูจักกันเลยครับ รับรองว่าคนเอาเนี่ยบ่แม่น เจ้าของป่าอ้อยแท้ละเพราะว่า เจ้าของป่าอ้อยเป็นคนบอกให้ผมมาดัก ต้องเป็นคนอื่น พวกมาหาห่างหนูครับ พวกมาหาห่างหนูแท้ เห็นแล้วก็เอาเลยนี่ ไปศูนย์เดี๋ยวนอบาทนี่ เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นกันพี่น้อง <laughs> หายไปหาหลังครับผม ใส่เสีย ว่าไปสิว่าเสียว่าเสียมือที่สี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่น้องครับ <laughs> มือที่สี่เจอแจ็คพอตครับผม ป่าอ้อย โอ้ยกลับเสียไปหาหลังครับพี่น้อง โหแล้วครับ เข้าเจ้ามาเหมาอ้อยครับผม เพิ่นขายเจ้าของป่าอ้อยเพิ่นขายครับขายป่าอ้อยแล้ว วันนี้คนมาเหมาป่าอ้อย เขายางสำรวจครับผม เขาเห็นกลับก็เอาแล้วพี่น้อง เขาติดตัดออกแล้วครับมื้อนี้ก็เลย เก็บออก โอ้ยก็สิบ่น่าเอาของกันเลยพี่น้อง บ่น่าเอาของกันนะครับ บ่จำเป็นเลย เขาต้องมายามอยู่แล้วเจ้าของเขา แม่นบ่พี่น้อง สิถือครับบ่เบียงครับมื้อนี้ กลับหายหลายปานนี้ สิได้ซื้อใหม่ เอาซื้อมาไว้อีกจัก 5อันอยู่ดอก ว่าบ่ค่อยได้ใช้หลายหรอก หมายมันบ่ค่อยมีหรอกครับ หมายบ่ค่อยมีให้ใส่หรอก น้ำทงหน้ากับไม้ กับก็สิเหลือประมาณ ครับผมก็เหลืออยู่ประมาณ20มั้ง เพราะว่ามันหายเรื่อย จาก40อะเหลืออยู่20กว่า บางอันก็พังไปบ่ทันได้ซ่อม 2-3 อันอยู่บ้าน แต่ว่าซื้อใหม่ง่ายกว่าครับ ซื้อใหม่เลยดีกว่า ง่ายดี กลับไม่แข็งแข็ง มองหนูถือดีๆซ้ำแม่เอาไหม เนี่ยบักง่ายถือด้วยนะ ครับเสียเลยพี่น้อง แต่ว่าถ้าว่า เขาลืมก็สิบ่สงสัยเนี่ยเพราะ ลืมจังไดมันลืมหลายแท้ ที่บ่สงสัย เนี่ยอยู่ในไหนจังซี่ก็เอาเนี่ย เขาไปเอาเนี่ยเอา ห้อยมันกินนั่น หลังนี่โล่งอยู่ หลังนี้สิลักง่ายอยู่หลังนี้เพราะโล่ง เสีย นะถือย่างดีเลยพี่น้องหลังอยู่ซื่อนี่ โอ้พี่หลังหนึ่งมาได้ เอาเมืองหลังนี้ก่อน เสียบ่ นั่นหลังนี้ก็เสียหกหลังมาได้ครับ ครับหลังนี้แล้วพี่น้องนี่วานลืมมึง กลับเสียไปหกหลังครับ มันเป็นหาเด้ หกหลัง มันเป็นน้อยๆเลยครับ หลังนี้ก็เสีย อุ๊ย ดีดหลังนี้ว่าเสีย ดีดบ่ถือ เอาแต่ว่าคือ โยนไว้สิ นี่เขากินยามใดบ่เคยถือจักเที่ย บ่ม่วนเลยป่าอ้อยบาดนี่ ถือลักกลับแล้ว หลังนี้ถมกับดักไว้อย่างดี ย่านเขาลัก หนูผัดว่าเขาทำพี่น้อง ไม้ไหมครับผม ถือปวดเนาะ <coughs> ที่เด็ดเฮาเฮ้ย กับเสีย กับเสียนะจ๊ะกับเสีย หลังนี่กู้ไว้เลยครับผม ที่เด็ดเฮาอ่ะ อยู่ใสกลับอ่ะ อยู่ใส อุ้ยพุ่นครับดึงเอาไปพุ่น ยาว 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 <laughs> กลับหายแล้วก็ยังหมานนะจ๊ะพุ่นครับพี่เราบักใจเลยครับอยู่ทางไหนพุ่นลากออกไปอ่ะ โอ้โห ใสสวยจ้ะ ใสสวยจ้ะ ใสสวยจ้า ติดแล้ว ลากออกไปเลยไปไหน ไปไหนไปไหน ไหนจ้ะ โอ้โห อ่อนๆเลยพี่น้องครับ มึง สะอาดดีแท้ผมนุ่มสลวยสวยเก๋ โอ้โห ตายได้ไหมครับผม <laughs> แต่มีไม้อ่อนๆเลยครับพี่น้อง โอ้ยสามหลังสุดท้ายทำตัวนี้เพราะว่าหลังอยู่ข้างนอกกระถิกกระหาย หลังอยู่ข้างนอกหาย โอ้บ่ถือก โอ้หลังนั้นดีด ดีแต่ว่าบ่ถือกครับผม เขาติดตัดแล้วป่าอ้อย พี่น้องนี่ดีดครับผม หนูซิงแท้ โอ้หลังนั้นถือดีแท้พี่น้องครับ หมู่บ้านบ่ถือเด้ วันนี้ถือแต่หลังนั่นเลยบาทนี่ ว่าแต่ห้อยกัดหญ้าเพียบอยู่ไหม หนูที่ไปอยู่ใส่เนาะบาทนี่ก็ตัดป่าอ้อยแล้ว หายหลายคักกลับนะ ย่างเข้ามาหลังแรกเสียเลยแต่วันนี้แม่พี่น้องครับ <laughs> กลับเสียทันทีเลยย่างเข้ามา เงือดแท้ แจ็คพอตเลยครับมือสุดท้าย ว่าสิบ่ถอดออกทำเด้ แต่เขาบ่ลักนี่สิยังใส่อีกอยู่เด้ ใส่จักหามือท่านเด้ สรุปแล้วกลับเสียก่อนได้ใส่แค่4 มือได้พี่น้อง คือดิปิดฉากแล้วล่ะป้าอ้อย ข้าเจ้าคือดิตัด ภายในมือ2 มือนี่แหละ หมดแล้วครับผม ตัวเดียวมือสุดท้าย บ่มันเลยบาทเนี่ย หวานมวนคัก นี่ตัวใหญ่ มื้อนี้ตัวเดียวแล้วก็ตัวงามอยู่ พร้อมกับกลับเสียไป6 หลังครับผม กับดักหายไป6 หลังว่ามันหา อะไรมึงละ เดี๋ยวซื้อไม่ก็ได้พี่น้องบ่ยาก กับดักซื้อๆเขาซื้อตลอดอยู่แล้วล่ะ ทานให้เขานำเขาบ่มีเงินซื้อ เขาทุกข์ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวสรุปผลงานกัน รู้ป้าว่าผมหนุ่มสลวยสวยเก๋เลยพี่น้องมึง สะอาดด้วยครับเนี่ย ตัวกับงามอยู่เลยครับ นะผมฟูดีแท้ สวยๆเลย เต็มก้านคอฝรั่งแบบนี้ ฟันเธอเหลืองเป็นข้าวโพดเลยนะ เธอจะเธอจ๋า สวยเลยได้พี่น้องนี่ อะไรก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจได้ครับผม เจอแจ็คพอตครับมือสุดท้ายดักหนูในป่าอ้อยกลับเสียไป6 หลัง <laughs> โอ้ยขี้ไล่ครับอยู่ดอกคนก็ได้ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าซื้อกลับไหมครับผมบ่ยาก อันละ10 กว่าบาทหนึ่งบ่ได้แพงเลยพี่น้องผมใส่แบบธรรมดาบ่ได้โม้บ่ได้หยัง เฉลี่ยแล้วถึงอันละ16 บาท เขาไม่ได้ขายแพงเลยกับเหล็กเสีย เดี๋ยวไม่คลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับผม